สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปาลจะมาประกาศนิดนึงนะคะว่าปาล,ลได้ปาลและทีมนะได้เข้าร่วมโครงการ the secret of luminara ซึ่งเป็นประกวดการทำ storytelling ด้วยการใช้ a d s e t จากเว็บ kickback นะก็คือปามเป็น cg artist เนาะก็ไปร่วมงานกับพี่ที่เป็น Director พี่ที่เป็น Producer นะคะทำหนังสั้นด้วยการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยไปประกวดแล้วเมื่อวานนี้มันมีการประกาศผล เป็นรางวัลแคตตากรีพิเศษก็คือเรียกว่า Final List Community Awards ซึ่งรางวัลน,นี้จะตัดสินผ่านจำนวนไลค์ใน IG ของ Kickbatch ค่ะเดี๋ยวปามแปะลิงก์ไว้ให้นะคะซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเข้าไปดูแล้วชื่นชอบผลงานปามสามารถกดหวัวใจหรือคอมเมนต์ใน IG k i c k b a t c ชนะคะเพื่อที่จะให้ผลงานของปามเนี่ย ผลงานของทีมงานของปาลมเนี่ยสามารถที่จะได้รับรางวัล The Winner เออมันก็เป็นแคตตากรีพิเศษมันจะอยู่ในโหมดของ In Motion เราสร้างทุกอย่างจากศูนย์นะคะเป็นเวิ l ์ในคอมพิวเตอร์ก็คือใช้โปรแกรม Unreal Engine นะคะในการสร้างเวิ์ออกมาแล้วก็เอาแอเ e t ซที่เขาให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซา,ากปลากหักพังซากอาคารวัดบ้านเรือนอะไรนะมาเติมแต่งต่อแบบ ทำซีนในเรื่องราวของเรานะคะเสร็จแล้วก็มีตัวละครจากเมตาฮิวแมนนะคะแล้วก็ใส่โมชั่นแคปเจอร์วัดการเคลื่อนที่ของร่างกายของเราเนี่ยให้ Transfer ไปใส่ตัวละครในคอมนะเบื้องหลังอาจจะตามมาเร็วๆนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจซึ่งปลาล์มก็ลุ้นว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยในโหมดของอินโมชั่เนี่ยจะเข้าไป ได้ถึงรอบไหนหรือว่าได้รางวัลไหนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือกรรมการเขาจะเป็นคนตัดสินแต่ไอรางวัล Final Community Finalist Award Community เนี่ยก็คือยิ่งคุณมี Community เยอะเท่าไหร่คนรู้จักคุณเยอะเท่าไหร่คุณก็จะได้รางวัลน,นั้นเนี่ยซึ่งเราก็เลยแบบเออลองทําวิดีโอโปรโมทล้วกันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบชื่นชอบผลงานของปาล์มนะที่เป็น CG ก็สามารถกดไลค์คอมเมนต์ไอของคิกแบทได้เลยค่ะแล้วก็ โหวตจนถึงวัน,นที่3ามกุมภาพันธ์แต่ถ้ากดโหวตแล้วกดเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะทุกคนมันจะโค้งสุดท้ายแล้วเรามาลุ้นรางวันนีไปด้วยกันก็สําหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หละค่ะก็เป็นรางวัล CG ที่ตื่นเต้นปามตื่นเต้นมากในการแบบทํา CG นะเพราะว่าหลังจากที่วงการมันแบบมีสไตร์เมื่อ2ปีที่ผ่านมาใช่ปะมันก็แบบเหมือนแบบชะลอลงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยพอปามได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้แล้วพอมันได้เข้ารอบ แบบนี้มันก็ทําให้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วมันดีใจอ่ะแล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออเราเป็นเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละค่ะก็ด้วยไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ